ครับก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year 2023 ถึงแฟนๆ ทุกคนนะครับ ก็จะไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ เที่ยวก็ ขอให้สนุกกันนะครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ ขอมาเลย เริ่ม Happy New Year จ้า
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับ
สวัสดีครับ จิมมี่เจตพลนะครับ
ครับผมก็ Happy New Year นะครับสำหรับแฟนมายานะครับ ก็ฝากซีรีส์นะครับ Last Twilight ของปี 2023 ก็ภาพนายไม่เคยลืมครับผม
ครับผมก็ Happy New Year นะครับ ชาวมายาทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาเจริญในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะครับ ปี 2023 นะครับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม แล้วก็ Our Sky 2 นะครับ ขอฝากด้วยครับ